Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบตายาท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy คนนี้เองนี่เอาไฟเล็งหน้า
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราตกอยู่ในที่ทิ้งขยะใช่ไหม
น่าจะเหมือนท่อประปาหรืออะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกันที่ทิ้งขยะหรือมั้ง
ท่อประปาบ้านเธอต้นไม้ขึ้นงี้เหรอ
<laughs> ไม่รู้จี
เฮ้ยเต็ง
Why can't you fill me in yet?
มาดิ
อะไรอะไรมีอะไรเกิดอะไรขึ้น
เราเดี๋ยวเราอัพเฟซแป๊บนะเดี๋ยวอัพเฟซแป๊บ
นะ
อัพเฟซแป๊บ
เอาทำไมไม่ให้อัพ
<laughs> เธอ
เดี๋ยวศัตรูรู้ว่าเราอยู่ไหน
มีโทรศัพท์เล่นเปล่า
<laughs>
อยู่ในเกมเรายังมีโทรศัพท์เล่นเลยนะ
มี
เธอเห็นตูดหรือเปล่า
โอ้ย เห็นเขาเห็นตูดเธอใหญ่มากเลยอ่ะ
เธอระวังเราตดใส่หน้านะ <laughs> ปูด
อี
เฮ้ย
น่าเกลียดน่ากลัวตัว5 บาท
เอ้ยเธอตรงนู้น
เฮ้ยเฮ้ยเธอตรงนู้น
เอ้ ย
บุ้ง
กระสุนน้อยมากอะตอนเนี้ย
ใช่ตอนนี้กระสุนน้อยมากไม่ค่อยมี กระสุนมาให้
So back at that lab,
เราไปบูกันมากระสุน
เลย
จะหมดนะฮะ
that tape.
เห็นอะไรตามทางเราต้องรื้อ
แล้วพี่ขวัญนี่เป็นคนที่แบบอือหือ
เราทำไมไม่เดินมาล่ะ
If you want answers, you should be prepared to give a couple yourself.
บิน เดินอยู่
เธอจะพูด
จะบินแล้วเนี่ย จะบินแล้วเนี่ย
นี่เจอไห่ก็ทุบๆนะเธอนะ
ไม่เจอไห
เออนี่ไงกระสุน
อ้อยได้ด้วยเหรอ
ฮึบ
หยิบดิ
ฮึบ
เขาไม่เห็นอ่ะเอา
ไม่เห็นก็ไม่มีอ่ะ
เห็นแต่ว่ามันไม่หยิบไม่ได้เป็นบ่า
จึ๊บนี่ตรงนี้เอ้ยโอ๊ยโอ๊ย
ปึ๊บ <laughs> โอเคกรีดร้องโอเคกรีดร้อง
ตกใจหมด สะดุ้งเลยตอนแรกไม่เห็นไง
อ๋อ
โอเคได้ปืนพกมาละ
เอ๊ะทางนี้เหรอเออทางนี้แหละ
วิ่ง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  เฮ้ยเออ
เธอต้องมากดตรงนี้เออ เธอจะตีเราทำไมเรา
<laughs> สไลด์สไลด์ เธอกดวี
อ่ะ
<laughs> เฮ้ย
<gasps>
เดโบรา
ใครคือเดโบรา
แฟนเขาเองล้อเล่น
แฟนเขาเลยฉันอยู่นี่แฟนเธออ่ะ
ใช่เหรอ
ได้
คาซีนปะ จะโดนลิขสิทธิ์ไปเนี่ย เดโบรา
โอ้โห
เดโบรามันเป็นน้องคนเนี้ยมันเป็นน้องคนเนี้ยเออ
นม อ๋อ อ๋ออ๋อ น้องดีใช่ไหม
ไม่ใช่น้องเอเลนา เออเฮเลนา
เออเออเฮเลนา
Thank goodness โอ้พระเจ้าช่วยกูทอดไหม
กล้วยทอดขอบคุณพระเจ้า
อุ้ยนม เออ
เป็นอะไร
Enough with the mystery. What the hell is going on here?
What the hell going on here?
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
ไปจากที่นี่กันเถอะ
I promise.
I promise.
ฉันจะบอกคุณทุกอย่างสัญญา
จริงๆคือ คนนี้เขาอยากจะมาหาน้องเขานั่นเอง
เธอ
โอ้โหโอ้โหเธอคุ้มกันแล้วนะเราถือ
You take care of her.
ให้เราแบกได้
ปืนไม่ได้
ไหม
Leave any hostiles to me.
ไม่เป็นไรจ้ะน้องฉันจะดูแลเองได้นะ
ให้เราแบกได้ไหมแนบเนื้อแนบเนื้อ
นำทางไปนำทางไป
ให้เราแบกนะแนบเนื้อแนบเนื้อ
ไปทางไหนอะ
ได้ปะแนบเนื้อนะแนบเนื้อ
ไม่ให้ไม่ให้แนบเนื้อ น้องฉันฉันแบกเองได้
ทาง
Can't go back.
นี้ทาง นี้
The only way out now is down.
ไปทางไหนต่ออะ
We can go back มันต้องลงข้างล่างป่ะ
มันลงได้เลยเหรอ
ทำไมจุดมันก็อยู่ตรงเนี้ย
มันลงไงวะ
เนี่ยอ๋อนู่นต้องไปอีกสะพานหนึ่ง
อ๋อนี่ไงทำไมเมื่อกี้เรามองไม่เห็นกันวะ
เออสะพานนู้น
<laughs> เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เต็งลงมาเร็ว
ใจเย็นเองน้องหนักอ่ะ
บอกแล้วให้เอามาให้เราแบกนับเนื้อ
<laughs> ไม่ต้องไม่ให้แบกหรอกน้องเรา
ใกล้ชิดใกล้ชิด
น้องเราเดี๋ยวเราแบกเอง
เต็งเก็บของดิ เราคาบของแป๊บ
เขาเก็บยาเขียวไม่ได้อีกแล้วอะทำไมอะ
ไม่รู้เหมือนกันฮะ โอเค ได้มาแล้วฮะ
เจงเขาไม่สามารถกดอะไรได้เลย
เรามียา10 อัน เฮ้ย
เจงเผื่อเขาด้วยแล้วกันนะ <laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยโอ้ยเตง
เอ้ย
สะพานมันแบบว่าคลืนเครงมาก
เอ้ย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 เรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เอ้ยเอ้ย
มีแม้กระทั่งมีด
เฮ้ย
อีฉันสามารถทำอะไรได้บ้างเออ
เออ
เย่
ป่าลุยเองน้อง
หล่อมาก
น้องเฮ
หล่อมากค่ะป๋า
น้องชื่ออะไรนะ น้องผู้หญิงคนที่อยู่บนหลังเธอ
น้องน้องผู้หญิงชื่อจำไม่ได้ค่ะช่างมันเถอะค่ะสนใจเฮเลนาพอค่ะ
นั่นแหละ ไม่สนใจเฮเลนาเฮเลนาตายไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูแลเธอคนนี้เอง
สนใจเฮเลนาค่ะ
เดี๋ยวเรารับช่วงต่อเอง
ตลกแหละตลกแหละตลกปะตลกมากปะฮะ
<laughs>
ฮะ
เธอเดินไปไหน
ไอ้
อย่าทำให้น้องเธอ
นั่นไง
เจ็บนะอย่าทำให้น้องเธอบาดเจ็บนะ
เราจะทำให้น้องเราเจ็บ
เจงมันมาแล้วเออ
เราน่าจะต้องลงไปข้างล่างหรือเปล่าเธอ
เออเออเออ
โอ้
เออ เออ
อ้าว
โอ้ย เอ้ยเออเหยียบหัวแตกเต็งไปไหน
อะไรพังเต็งมันจะพังแล้วค่ะมาแล้ว
เต็งถอยมา <laughs> เต็ง
ผีไม่สนใจเขาเลยเต็ง
โอ้ยกระสุนจะหมดเออ
เต็งมาแล้วเต็ง
เออเออไปลงไปไอ้พวกกาก เฮ้ยเอ้ย โอเค
โอ้ยที่นี่ที่ไหนที่นี่เป็นที่ไหน
เออ พังพัง อะไรขึ้นมาทำไมเอาเอ้ยเตงหลบไปเตงหลบไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> หลบแล้วหลบแล้ว
เอามีดมา
โอ้โห ไปกระโดดลงไปนะคะตรงนี้มันให้กระโดดได้
โอ้โอ้โอ้ อยากไม่ตายอีก
อู้ อู้ ตายยังตายยัง เออ ตายยากตายเย็นจริงๆนะคะเนี่ย
เราจะไม่มีแรงเตะแล้วนะเราต้องพักแป๊บ
อืม เตะให้
ปึ๊บข้างหน้าข้างหน้า
<laughs> โอ้ยข้างหน้ามีอีกคน ไหวไหม
ลงไปลงไปลงไปตามมา
อึ๊บโอเคค่ะ
ไม่ต้องห่วงมีพี่อ่ะหายห่วง
แน่ <laughs> แน่ใจนะหายห่วง
เป็นไงล่ะ ฟาดหางจระเข้ฟาดหางเฮ้ยมีของเปล่า
จระเข้ฟาดหาง
โอเค thank you ได้กระสุนมาเพิ่มแล้วกระสุนนี้จะหมด อะไรใครพูดเลย what the hell โอเค thank you เต็ง
หืม
เราน่าจะต้องดัน ฮึบ ฮึบ
ใช่ เพราะว่าเราแบ่งน้องเราอยู่ <laughs> เป็นไงบ้างคะไหวไหมคะโอเค thank you ฝั่งนี้มีไห
ฝั่งนู้นมีของเปล่าวะ เรางก
มีไหแต่ว่ามันมีให้แบบ skill อย่างเดียวเลยต้องดันอีกมั้งเนี่ยเธอ
เก็บก่อนเก็บก่อนใจเย็น
ใช่ต้องดันอีก
เก็บก่อนเก็บก่อนอุ้ยยาแดงยาแดงแสลงในใจนั่นโบแดง
เห็นยาแดงเขาเก็บอะไรไม่ได้เลยยาเยอะเนี่ยแย่มากโอ้โหฝั่งนู้น
ฮึบ ฮึบโอ้โห
ระวังผี ระวังผีระวังผีโอ้
โอ้ย
โห
หลบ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 
เฉียวหัวโอเคไปนิดนึง
เต็งเรามาข้างหลังนะ โอ้
เต้งเต้งเต้ง โอ้โหกูยังสู้ได้เอาดิเอาดิเอาดิ
เออ
เต้งก็ต้องไปแล้ว
โอ้ยกดผิดไอ้เหี้ยกดยาเฉย
ว้ายว้ายโดนเรา
เออ เออ เออหล่นไป
ไหวไหมไหวไหม
โหแล้วเผลอใช้สเปรย์อะเธอโคตรโคตรพลาด
โอ้ยตัวเลยผีผีผี
เรียบร้อย
อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นสะพานสะพาน
ตายแล้ว
เอาตายไปแล้วเหรอ
โอ้ยเราเผลอไปใช้ไอ้เนี่ยสเปรย์อะโคตร fail เลย
ทำไมอ่ะ
สเปรย์มีอันเดียวไงสเปรย์มันของดีเธอพ่นปึ๊ดคือเลือดขึ้นพุบเลย
ขึ้นปั๊บเลยอือฮะ เศร้าใจไปนะจ๊ะ
โอเคเรามาข้างล่างแล้ว
โอ้ย
เราจะบอกว่าตรงนี้แหละเจอบอส
เหรอ
น้องเธอนี่แหละจะกลายเป็นบอส
จริงวะ
<laughs> จริงคือจำได้
แย่มาก
เห็นปะ
เออเออเออ
คนสวยของฉันที่เชื้อทำไมไม่ให้เคนเป็น
เจ็บปะล่ะ <laughs> ลุกเป็นไฟ ไม่เดโบรา
เห็นปะกลายเป็นดักแด้
อ่าฮะ
ทำไมไม่ให้ KN เป็น
No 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 no
ถ้า KN-crazy เป็นจะไม่เสียใจเลย
มันไม่ควรเป็นแบบนี้ No ออกมาแล้วครับ
ถ้าเคน
ยิงดีๆนะคะ ยิงดีๆนะคะ
ถ้าเธอเป็นเราจะไม่เสียใจเลยเสียใจคนเนี้ย
หลาหลาเออเออ
<laughs> มือยื่นมา
เดโบรา
น้ำหนองเอ้ยเอด้ามา
โอ้ยตายเลยน้องฉัน
น้องเธอโป๊อะ
No
นี่ที่รักเราคนตัวจริงมาแล้วนี่คนนี้
Ada.
เอด้า
You look like you've seen a ghost.
นายนี่
โห
คิดว่าฉันเหมือนผีเหรอ ไอ้นายนี่เหมือนเห็นผีนะเออ
อืม เห็นสิเพราะฉันเห็นใน VTR เธอเป็นผีเธอเป็นพวกมัน อ่ะ
อย่ายิงนะ
ทำไมฉันจะยิงมัน
เมียฉัน
ทำไมล่ะ
Ada.
น้องฉันทั้งคนเลยนะ
เอ้ยเดี๋ยว
What the hell is going on here?
ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ
It's complicated.
อะไรวะอะไรวะอะไรวะลืม
ซับซ้อนเหรอ อ๋อ อะไรอีกอะไรอีก
But this isn't the time or the place.
ได้เวลาหนีแล้วแหละจะอยู่ที่นี่ล่ะ
These walkways won't hold. We need to get to the lower levels.
อืม
ต้องไปข้างล่างนี่น้องเธอโป๊ะ
Helena! Get away from her!
โอ้โหโอ้โห
เธอผลักออกอ้าวทำไมมันไม่ตีเธอ โอ้ยกูล้ม
อุ้ยอุ้ย
เธอ
นี่ไง
ให้ยิงตรงไอ้นี่นะตรงเหลืองๆเห็นปะ
โอเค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 
ยิงตรงเหลืองๆก็คือจุดอ่อน
แต่ว่าเหลืองเหลือง
ตรงกล้ามมันอะกล้ามปูมัน
กล้ามปู
อ๋อ
เอ้ย
เราหล่นไปแล้วเธอ
ชิบแล้ว คือเราต้องสู้เหรอ
ใช่เราต้องช่วยกันอ้าวเราอยู่กับเอดาสุดที่รัก
จ้ะ นี่เรามาอยู่ที่ไหน
เอดา
Where are you?
อยู่ฝั่งนี้ค่ะ Help me please
เอดา เอดาระวังนะเอดา เดี๋ยวพี่จะดูแลน้องเอง
Help me please
เอดาสุดที่รัก หุยยาแดง
โคตรแย่อะ
ยาแดงบวกยาแดง
โคตรแย่ อะ เฮ้ยลงไปได้ปะเนี่ยตรงเนี้ย
เอาคอมไบไม่ได้เหรอ
ลงเลยแล้วกัน โอเค โอ้ยมันไปไม่ได้แล้วค่ะต้องกดลงนะคะ
เอดาก็โดดไปเอดา
อึ๊บ
มาที่รักระวังนะจ๊ะ
เออ
เฮ้ยนี่เป็นไงโหนสองคนมาแบบคู่รัก
อื ม
Here.
โอ้ย
เขาให้อะไร มาวะ
A ring?
แหวน
แหวน
Don't get the wrong idea. It'll make sense later.
เห็นไหมเราเป็นคู่มั่นกัน
Okay.
เขามั่นเราแบบเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เธอเขามั่นเราแบบเถื่อนๆไม่โยนแหวนให้
อันนี้เขามั่นเธอแล้วเหรอ
<laughs>
จริงจัง
เขามันแบบเถื่อนๆ
โอ้ย ฉันมาแล้วฉันจะไปยังไงอะ
เอด้าไม่ต้องบูพี่จัดการเองเอด้า
ต้องลงข้างล่าง มันต้องมากดตรงนี้อะเธอ
เฮ้ยโดดฟรึบ
กดแล้วนะ
กดเลย
ทำอะไรอะงงอะกลไกมันดูยุ่งยากมาก โอ้ลงมาข้างล่างโอ้โหโอ้โหน้องฉันต้องสู้กับน้องใช่ไหมเนี่ย
กระโดดไปฟรึบ ฮึบ
เต็งไปไหนอะ
เรากำลังจะไปกระโดดแบบกับเอด้าอีกรอบนึงที่รักโดดไป
โอ้โห <laughs>
เฮ้ยมันผจญโอ้ยจะทำร้ายเอด้าได้ไงเห็นไหมเรารักเอด้ามาก
โอ้ย
<laughs> กระโดดบัง
โอ้โห
Watch out for yourself.
นี่ได้สู้กับบอสแล้วเธอ
นางบินไปไหนแล้ว
Down.
อยู่ข้างบนเนี้ยบนหัวเพื่อ
ไม่
กามแตกกามแตกไปดิ
น่ากลัวน่ากลัว
โอ้ยน้องเธอโดดมาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเธอเต้นบีบอยอ่ะ
<laughs> นั่นดิลีลาโคตรแพรวพราว <laughs> กระโดดไปกระโดดมาจนพี่งงแล้วลูก
เฮ้ยระวังมันโดดลงมาเอดาระวัง เออ
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยเราโดนมันโดนใส่เขา
โอ้ย
เธอเก็บยาแดงแสดงในใจยัง
โอ้ยแตงกระสุน ฮะ
โอ้ย
ไม่ได้เก็บโอ้ยโอ๊ยโอ๊ย
เล็งไม่โดนโว้ยเออแตกแตก
<laughs>
โอ้ยโอ้โห ล้มหมดเหลืออันนึงเหลืออันนึงอ๋อโอเคเอดาเก็บไปแล้ว
โอเคโอเคเขายิงไม่โดนเลยค่ะ
เยี่ยมมากเอดาทำสวย เอดานี่สุดยอดจริงๆ เฮ้ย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 
อุ๊ย
เฮ้ย เหลือกามนึงเหลือกามนึงเออ
สู้หน่อยสู้หน่อยอีฉันต้องวิ่งก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยกามนึงกามมันตรงนู้นเอ
อ้อมฝั่งขวาเหรอ
อ เอ้ยเอ้ยยังไม่แตกยังไม่แตกเออแตกแล้วแตกแล้ว
โอเคโอเค
เออโดนไหมวะ ไม่โดน
ไม่โดนโอ้
โอ้มันเจาะพื้น
โห
เค
ไม่
โอเคไปอยู่กับเอด้าแล้ว
ใช่เคอยู่คนเดียวไปซะนะเรากลายเป็นเลสเบี้ยนกันแล้ว
เมียหลวงกับ เมียหลวงกับเมียน้อย
แน่นอน
เคเป็นเมียน้อย
Ada! Helena! A little help here?
<laughs> เคเป็นเมียน้อย
The more things change,
เมียน้อยบ้าเลยล่ะ
the stay the same.
<laughs>
เกมนี้มันมีของเต็มป่ะทำไมเขาเก็บยาไม่ได้เลยวะเธอ
ไม่แน่ใจ
แล้วเขาจะทำยังไงเมื่อในเมื่อเขาเก็บยาไม่ได้
เฮ้ยเอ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 ้ยโอ้ยโดนผีกัด
คอมแบทหมายความว่าอะไรอ่ะ
combat คือ combine ไม่ใช่เหรอ
เออ
combine คือผสม
เขาอยากทิ้งอ่ะมันเก็บยาแดงไม่ได้อ่ะ
เธอก็ลอง reload กระสุนดูดิ
โอ้โหปืนไม่มีเลยอ่ะ
โอ้ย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 โอ้ทับซอมบี้ เรียบร้อยฮะตายหมด เออโอ้ยโดนกัดอีกแล้วอะไรวะ
โอเคขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กินยาแป๊บขอลูกซองขอลูกซองจังหวะนี้ต้องลูกซองต้องลูกซอง โอ้ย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  จะพังจะพัง เก็บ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  ตื้อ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 
ก็ยังคงเก็บไม่ได้ What the ไปเถอะมาไม่เก็บก็ไม่เก็บ
โอ้ยมันพังลงมาแล้วอ่ะ เฮ้ยโอเคเราวิ่งลงมาแล้ว
ลงมาแล้วนะคะไปไหนต่อ
ให้ตัววิ่งไปไหนเนี่ย เอ๊บวิ่ง
ยืนสวยอยู่นั่นแหละเฮ้ยคิดว่าเธอสวยหรือไงฮะ
เออ สวยดิ
ไม่
ตกกับ KN แน่นอน
สวยสู้ฉันไม่ได้หรอก
โอ้โหต่างกันเยอะเลยนะ
หรอ
<laughs>
หรอ ให้พูดอีกที
เออ หลายทีเลยก็ได้ เออ
ทำไมช้าจุงตูเตต้องวิ่งเดินลงมาใช่ไหม
ใช่เราถึงแล้ว
<laughs> รอไปก่อนมันช้า
มันไม่ให้เราหมุนนะมันรอเธอลงมา
สั่น กัน ก็ใช่ไงแต่ก็ต้องรอเราไปก่อนสั่นสะเทือนคคัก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 
เร็วๆเคนรีบวิ่ง
ใจเย็นเปล่ามันถึงทีนี้
ไม่ใจเย็นอ่ะใจร้อนเร็วๆรีบมา
มันยังไม่ถึงไงเขาทำไงล่ะเตง
เอาลงลิฟต์อยู่เหรอ
ได้ลงลิฟต์อยู่
เอาสไนซอง JN ดีไหมเนี่ย
ว้าว
ยิงแม่ม เราสั่งหารเมียน้อย
<laughs> ทำไมเขาบอกว่าส่วนมากคนเราจะรักเมียน้อยมากกว่าเมียหลวงนะเว้ย
เรารักเมียหลวง
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
<laughs> เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เต็งเต็งยิงให้เราหน่อยเดี๋ยวมันจะมีตัวมาหาเราหรือเปล่าเธอลองมองว่าหันเออ
เธอหมุนอะไรเนี่ยเอาหมุนลิฟต์เราอยู่เหรอ
เออ โอเค
ไม่มีนะ
เรียบร้อย
โอ้ยกว่าจะถึงแล้วจะ
โดดไปด้วย
ขอไปด้วยกันเหรอ
All aboard.
เดี๋ยวมันจะเป็นทางสไลด์ลงไว้เธอต้องยิงดีๆ
อุ้ย
Let's hope this is a
เดี๋ยวจะมีทาง
โอ้โ
ให้หลบด้วย
non-stop ride out of here.
ห
เฮ้ยหลบ ชิป R ชิป R ชิป R
ดูยังไงอะ
ฮึบชิป R ทำไมเตะไม่หลบแล้ว
เพราะเราไม่ได้ชิปกับอา
ฮึบชิป R ชิป R
อ้าว ทำไมชิปอาแล้วเขาไม่หลบงงมาก โดนหวดหน้าไปสามที
Deborah! This isn't you!
หยุดนะเดโบรานะไม่ใช่เธอนะ วู้ล่อนลงมายิมนาสติกลีลางาม
โอ้โห รอดเรามาอย่างสวยอ่ะ
เราต้องใช้ sniper อุ้ยโดนชนเลยเป็นไงล่ะ
นี่หรอ อุ้ย อุ้ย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 
มากูถือลูกซอง
อุ้ย
มึงขึ้นมาสิ
มาแล้ว
มึงขึ้นมา
นางมาแล้ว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 
มึงขึ้นมา รีบยิงรีบยิงยิงรีบโอ้ย
มันไม่ใช่เธอ
รีบยิงเคนรีบยิงเคนยิงสีทองยิงสีส้ม
ยิงอยู่มันไม่โดนนะ
เออ เออโอ้ยไม่โดน เออเรียบร้อย
โอ้ย
วิยาจะหมด reload กระสุนแป๊บ
เหมือนกัน
มันจะมาข้างหลังบอกว่า
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ระวังระวังทางให้ดีนะมันมีอาจจะมีทางให้ก้มอีกนะ
ข้างหน้านั้นหรือเปล่า
โอ้ยต้องยิงทางแดง อ่ะเรียบร้อย
อีกแล้ว <laughs>
ยิงอย่างเร็ว
ไว้มาแล้ว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ต้องเล็งดีๆฮะ ต้องมองทางโอ้
โอ้ my god
ย
ทำไมฉันไม่หลบวะ
หลบอะไรไม่มีอะไรให้หลบเลย
งง เนี่ยชิปอา
มันล้มเองเนี่ยเห็นไหม ไม่เห็นต้องหลบอะไรเลย
เนี่ยเลือดเราจะตายแล้วเนี่ย
แล้วถ้าโดนอะไรอ่ะเราเห็นอ๋อ
มันให้ชิปกับอา
เราไม่มีอ่ะ
โอ้เรางงมากทำไมเรากดไม่เราไม่ติด
<laughs> เรียบร้อยพังพัง
โอ้โอ้มาแล้ว ฉันเนี่ยแหละจะตายแล้วเนี่ย
เข็นหลบไปพี่โป
<gasps> นั่นไง
เคน
โอ๊ยไม่ชอบเลยอะ
เต็งไปอยู่ข้างหลังดิ เล่นไม่ได้ไปอยู่ข้างหน้าทำไมล่ะ
โอ้โหทำยังกับเดินได้ดูดิ
เดินได้เนี่ย
เดินได้ก็เดินได้แค่นี้
ไม่เป็นไรไปอยู่ข้างหลังไปอยู่ข้างหลัง โอ้ยเออ
โอ้ my gosh
เออ โอ้ เออเออเออหล่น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  เออเอดาเอดาเอดา
ตายแน่ฉันตายแน่แน่
เต็งยิงเต็งยิง
<gasps> เจ็บหน้าไหมลูก
ไม่ให้เราเลือกช่วยใครแน่เลยถ้าเราจำไม่ผิด
โอ้ย
น้องเธอตกเธอต้องลังไว้แน่เลยนั่นไง
ใช่
อ๋อทั้งเลือกว่าเราจะยิงหรือไม่ยิง
Not until I avenge your death.
อุ้ยถ้าไม่เป็นซอมบี้นะเสร็จป่าไปเลย
โน่ล่วงลงไปแล้ว
ตกไปแค่นั้นจะตายเหรอวะ
สูงอยู่นะ
เป็นซอมบี้ไม่ใช่เหรอ อาจจะแบบขาหักแล้วเดินไม่ได้ปะ
แต่รู้เหรอ
I'm gonna make him pay for this.
มันต้องจ่ายให้ฉันอย่างสาสม
It's gonna be okay. Look at me. Look at me. It's gonna be
Look at me. Look at me.
Just keep your eyes
มันต้องดีขึ้นแน่
I'm gonna get you out of here, Deborah. Deborah, look at me.
อ๋อ
We're gonna get through this.
ๆเดโบราห์มองที่พี่ ต้องผ่านไปได้อย่าเอาเธอไป
Not her. Not my sister.
ไม่ไม่ใช่เขา เอาฉันไป ทำอะไรสักอย่างเถอะขอร้องแหละขอร้องขอร้องอย่าทำฉันเจ็บนะ เดโบรา
เสียงแวนนะ
I didn't know what else to do. So I helped him. I helped Simmons breach the president's security.
ฉันทำงานให้กับซิมอน Security
Why the hell would he do all this?
Long story.
เนี่ยมันยาวนะ เป็นไงสะบึม
ก็งั้นแหละของเราก็สะบึ้ม
People who really run this country.
แต่เขาสวยกว่านะ
In a very dangerous game. And if you don't play your
เซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่
ไปแล้วเหรอ
ไงไงเท่
ชอบดิชอบดิ
มากๆรีบควักโทรศัพท์มา
Simmons there. Hunnigan, you need to be careful. I think he's the one who did all.
ไอ้เหี้ย
อืมอีนี่นี่เอง
Simmons.
ฉันได้ยินชื่อฉันนะซิมอนส์ โอ้จบ part จบ chapter 2แล้วเอาไงพี่ขวัญจะเล่นต่อไหม
ไม่รู้แล้วแต่โอเค
จบ part ก่อนก็ได้ไหม part นี้แบบมาสู้บอสเฉยๆโอเคเดี๋ยว
ได้ค่ะ
part หน้าก็เจอกันใหม่ในเช้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายค่ะ